สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก็บ่มีหยังหลายเนาะ มาหน้า ไปปลูกผักปลูกหญ้าแล้วก็มาหานางอยู่เต้ยเว้ยแล้วบัดนี้ฟันฟืนฟ้าฟืนเรียบลิงเรียบร้อยนะคะก็บ่มีหยังสิเฮ็ดเนาะก็ยายก็มาหานางเล่นอยู่นี่แหละ พอดีมื้อนี้ยายเอาอันทุเรียนออกมาจากช่องฟรีซ ยายว่าสิเอาอันเฮ็ดทุเรียนกวน ข้าวเหนียวก็บ่มี โอ้ยจนไม่แห้งเลยลมพัดวีวีวีอยู่ใต้ห่มไม้นะพี่น้อง <laughs> นั่งไกลจากอินเทอร์เน็ตหลายเติบสวัสดีค่ะสุผู้สุคนเนาะอ่ะ นะคะก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้ยายก็พามาให้เบิ่งสวนซื่อๆย่างเข้าไปไกลบ่ได้ สองร้อยเมตร เกิดขาดทันทีนะคะเดี๋ยวเอาได้แค่นี้ละอาหารไปเบิ่งเอาทางหลัง ยายก็ปลูกบักพริกปลูกบักพายปลูกบักตงบักแตง ปลูกอันที่เฮาปลูกได้นั่นล่ะค่ะอันใดปลูกบ่ได้เฮาก็ซื้อเขาเขาเจ้ากินเนาะ นะคะ อันความคิดเห็นปรากฏขึ้นที่นี่เพิ่นว่าเพิ่นเขียนเข้ามาเนาะ นะคะก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะที่แวะเข้ามาเบิ่งกันเนาะคือสิว่างกันและล่ะ นะคะก็ยายก็มานั่งเล่นนี่ล่ะเต้ยเว้ย ก็พอดีคิดฮอดหมู่ฮอดพวกก็เลย อันมาหาอัดไหลอัดสดตัวบัดตอนนี้เบิดเวียกละ <laughs> โคตรพาโคตรยาแล้วนะคะเนาะก็บ่มีหยังหลาย ไผมาแน่ล่ะนี่ข่อยคือบ่เห็นชื่อล่ะค่ะข่อยคือบ่เห็นชื่อล่ะสี่คนแล้ว สี่คนแล้วข่อยคือบ่เห็นชื่อเน็ตบ่ดีมันยับมาไกลจากเถียงโพดพี่น้อง พุ่นน่ะเดี๋ยวสิให้เบิ่ง เถียงอยู่พุ่นค่ะเถียงอันนั้นอันทางขึ้นเล่าอันนั้นทางขึ้นเล่านะคะ <laughs> อันนั้นทางขึ้นเล่าอันนั้นพุ่นนั้นรถอันเอียงก็เกินว่ารถเอียงก็อัน อันรถเศร้าหน้าน่ะ รถเศร้าหน้าน่ะนะ <laughs> รถไถไฮไถหน้า นะคะเนาะอ่ะก็บ่มีหยังหลาย สวัสดีค่ะเบิ่งอยู่เบิ่งอยู่เพิ่นว่านะคะอ่ะเบิ่งอยู่นะคะกะเนาะก็บ่มีหยังหลายเฮานะคะก็สิมาเว้าเล่นเว้านัวสู่ฟังเว้าเล่นกันนะพี่น้องนางงางไปงางมากก็สิออกมายิ้มแผ่แว่ใส่ได้ล่ะ <laughs> อีนางหน่อยนั่นน่ะเออเนาะสวัสดีค่ะพี่จีสวัสดีค่ะสุผู้สุคนเลยเนาะอ่ะก็บ่มีหยังหลาย โอ้ยอยู่เมืองนอกเมืองนาก็สำบายสำบายได้ล่ะพี่น้องสำบายอีหยังวะติ บ่ได้ดำหน้า <laughs> กำนันกินข้าวแล้วกำนันกินข้าวละเพิ่นว่าอ๋อกินแล้วค่ะกินแล้วกำนันเพิ่นกินข้าวแล้วแล้วเพิ่นก็ยังอยู่โกดังนะคะแต่ว่านางน่ะมาโพดผักโพดหญ้าโพดสวนนะคะเพราะว่ามันสิตายเนาะต้องโหดผักโหดน้ำนะคะนางก็ปลูกผักหลายอย่างอยู่นะคะ สำบายพอบ่ได้ดำไห้ดำหน้านะคะอยู่เมืองนอกกินข้าวไอ้กินขนมปังนะคะมันก็สำบายคนละอย่างล่ะพี่น้องแต่ว่าเว้าถึงว่ามันบ่มีหม่องใด perfect ดอกนะคะบ่มีหม่องใด perfect ได้อย่างก็ต้องเสียอย่างนะสวัสดีค่ะคุณแคทเพิ่นว่าคุณหมิ่นนะคะ ได้อย่างก็ต้องเสียอย่างค่ะอย่างสมมติว่าเฮาบอกว่าโอ้เฮาอยากเป็นคุณนายเฮาอยากเป็นมาดามเด้อย่างสินะคะก็ได้เป็นสมใจบัดนี้ เป็นยังไงบัดนี้อาหารบ้านเฮาอีหยังก็มันก็กับข้าวกับน้ำก็บ่สะดวกสบายนะเห็นบ่ค่ะมันบ้านเฮาเนาะอยากกินหยังก็ออกไปหาซื้อหาซื้อกับข้าวแกะมากินนะคะกับข้าวแกะแกงแกะเอ่ยของหวานแกะเอ่ยนะคะมีแต่แกะถุง <laughs> นะคะนอกจากคือว่ามันบ่มีหยัง perfect นะคะบ่มีหยัง perfect เฮาจง perfect ในตัวของเราเองนะคะเฮาจงพอใจกับสิ่งที่เฮามีพอใจกับหม่องที่เฮาอยู่นะคะถ้าจะโตเฮาอยู่หม่องนึงใจเฮาอยู่หม่องนึงเฮาก็อยู่ไสเฮาก็บ่มีความสุขนะคะ โตเฮาอยู่นี่สังขารอยู่นี่เฮาก็เอาใจไว้นำนี่ล่ะเอออันก็คือว่าอยู่กับเนื้อกับตัวเนาะมันก็มีความสุขนะคะลางเทื่อนะบ่แม่นว่าบ่คิดนะลางเทื่อคิดฮอดบ้านลางเทื่อคิดฮอดอันอดีตเก่าๆนะคะ คิดฮอดอดีตบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าบ่ดีเด้พี่น้องคิดฮอดอดีตมันดี ก็คืออดีตที่ว่าหม่องที่ว่ามีความสุขเอยนางล้างคุ้ยจังซี่นะคะล้างล้างคุ้ยไปสอนหวกสอนกบสอนเขียดเอยจังซี่เก็บบักหว่าหาเฮ็ดปวกกันจังซี่นะคะสมัยน้อยๆนะม่วนนะคะตื่นเช้ามานำข้างนำหมอกดอกไม้เต็มหุ่นอันดอกไม้เต็มคันแท่หน้านะคะดอกไม้เต็มคันแท่หน้านะคะอัน เนาะอันโอ้ยงามเฮ็ดพากันเฮ็ดอันห้างตั๊กแตนนะคะพากันเฮ็ดห้างตั๊กแตน ก็ว่าโอ้กินฮอดบ้านแต่กินฮอดบ้านตอนนี้ยามฝนตกอยู่หน้าหน้ามันสิเป็นสังกะสีเนาะอยู่หน้าหน้ามันดังปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่บัดนี้โอ้ยคิดฮอดตอนที่ว่าฝนตกอยู่หน้าเด้หัวบัดนี้เถียงหัวอืมนะคะเถียงหัว อัน อันน้ำน้ำก็ต้งไม่กินเนาะโอ่งก็เต็มเบิดเถียงกับหัวได้ยินเสียงกบเสียงเขียดออดแอดออดแอดพี่น้องผ้าห่มกับผ้าห่มอันเดียวได้พี่น้องผ้าห่มขี้ง่านะบ้านเฮาน่ะอุ่มอุ่นอุ่นเกิบก็มีอยู่คู่เดียวตั้งเทื่อขาดแล้วขาดอีกกับอันถ้าทั้งหนามันขาดตั้งทีนะพี่น้องโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวกันเด้อ อันผม <laughs> ผมกับปานห้างผึ่งถ้าทั้งหนาถ้าทั้งอันนี้มันขาดเห็นบอกคะเฮาก็สิเอายางมัดไว้แล้วก็หาใหม่มาขัดมันก็พอใส่ได้อีกจังซี่นะคะ บัดนี้คู่มือนี้มาอยู่เมืองนอกมันก็พัฒนาขึ้นแม่นบ่คะมันก็พัฒนาขึ้นเนาะมันก็เขาก็บ่ให้มันมีมันก็บ่ให้มีทั้งหลังสิมันก็แตกต่างไปนะพี่น้องหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ เสื้อผ้าคือการเสื้อผ้าเสื้อแพรมีอยู่สุดเดียวสุดใดใส่ใส่ไปหลอกปอพี่น้องเอ้ยคิดฮอดสมัยเก่าๆมาเว้ามาเว้าความหลังกัน ใส่ไปหลอกปอเนาะเสื้อผ้าเก่าๆก็มีอยู่สุดเดียวก็สิว่าบ่เก่าบ่ใหม่ดอกมีอยู่สุดเดียว อ่ะตอนนี้ ยามมื้อแลงมาหนังบัดตอนนี้เฮ้ยมันมีหนังเฮ้ยจังใดไปหลอกปอจ้าง สองแบกบาทเบอสองแบกบาทแบกท่อผีหัวปอมือเบิ่งหัวปอมือข่อยพี่น้องโอ้ยแต่เลือดตัวสัตว์ หัวปอมือข่อยนี่บ่แม่นว่าอันบ่แม่นว่าบ่แม่นย้อนหลอกปอเลยพี่น้องมันออกตั้งแต่ก่อนหลอกปออีก <laughs> มันออกก่อนหลอกปออีกนะคะก็คือว่าเนาะ ความสุขที่มันพ่อเก็บไว้เฮาให้เฮาคิดได้ความสุขที่มันมีที่มันอยู่กับเฮาบ่มีวันลืมนะพี่น้องแห่งคิดแห่งมีความสุขอันไหนมันทุกชีวิตที่ทุกชีวิตที่ยากตอนเฮาเป็นเด็กหน่อยตอนที่มันผ่านมาเฮาบ่ต้องไปคิดถึงมันนะคะเพราะว่า เฮาคิดถึงได้แต่ว่าเฮาเฮาก็บอกว่าเฮาสิบ่กลับไปเป็นแบบนั้นอีกนะคะเฮาสิบ่กลับไปเป็นแบบนั้นอีกเนาะเกิบบ่มีสิใส่โอ้ยเกิบบ่มีสิใส่พี่น้องถามว่าตอนนั้นรู้สึกตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างก็ฮ้อนตีนแล้วเนาะพี่น้อง รู้สึกฮ้อนตีนพี่น้อง <laughs> ทางหินแห่เนาะล่ะเฮ้อย่างไปจังซี่โอ้ยทั้งฮ้อนทั้งเจ็บพี่น้องอันเสื้อขาวบ่มีน้ำข้าวเจ้าดอกแดงมีแต่เสื้อสีแดงนะคะ ขับรถเวลารถผ่านไปฟิวปาดติโทปาดติทางไงกุ๊บหูดังนี่พอโอ้ยสามสิแกออกสามสิงัดออก <laughs> ขี้ดินบัดนี้ อันมันมันดีอย่างหนึ่งตอนฝนตกบัดนี้อ่านะคะฝนตกอุ้ยฝนตกบ่มีขี้ฝุ่นค่ะ แต่มีแต่ขี้ตม <laughs> ทางไปหน้าก่อย จำได้นะคะว่าตอนนั้นอันมีไอ้โตยนะคะมีไอ้โตยทางไปหน้าเดียวกันเนาะโอ้ยพากันปั่นจักรยานไปจักรยานทางหน้านะคะจักรยานทางหน้าก็บ่มีแนวการขี้ตมปั่นไปจักรยานอันมันก็ปั่นขี้ตมเล็บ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  <laughs> ชีวิตนี่มีทั้งหัวมีทั้งไข่มีโอ้ยสารพัดเขินว่า ชีวิตเนาะชีวิตกับประสบการณ์เนาะประสบการณ์ชีวิตเนี่ยมันต้องเก็บนะพี่น้องมันต้องสะสมเองนะไปเรียนไสบ่ได้นะไปบ่มีโรงเรียนสอนเขาบ่ได้เขียนโรงเรียนป้ายขึ้นเขาบ่ได้เอาป้ายขึ้นเขาบอกว่าไม่ใช่โรงเรียนสอนประสบการณ์ <laughs> บ่มีมันต้องเรียนเองมันต้องศึกษาเองนะพี่น้อง โอ้ยเบามากก็แต่อยากหัวไปหลอกปอเอ้ยไปตัดมันแล้วก็ไปฟักมันรับจ้างจังซี่นะพี่น้องโอ้เฮ็ดสารพัดเนาะ ก็เว้าถึงตอนนั้นเฮายังบ่ได้ถ้าเฮาตอนนี้เฮาอยู่ตอนนี้แล้วเฮาคิดไปถึงอดีต เฮาคิดไปถึงอดีต หุ้ยเฮามาไกลขนาดนี้ตัวนี้นะคะแม่นบ่ มาไกลขนาดนี้ภูมิใจกับเจ้าของนะคะภูมิใจภูมิใจกับสังขารที่มันพาเฮามาฮอดนี้นะคะเนาะแล้วก็ภูมิภูมิใจกับความดีของเจ้าของที่เจ้าของอยากได้อยากดีอยากมีแล้วก็บ่เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อนนะคะจงเป็นที่พึ่งแห่งตนตนเป็นที่พึ่งแห่งตนในใส่ได้เสมอถ้าเจ้าของเพิงเจ้าของได้แล้วคนอื่นก็เพิงเฮาได้อ่านะคะเฮาจงเฮ็ดแบบนี้เข้มแข็ง เฮาก็มีความสุขในแบบของเฮาได้ว่าตอนนี้โอ้ยชีวิตมาด่ามานั่งคิดนั่งหัวมันแม่นอีหลีตัวนี่ว่าซั่นซ้ำสิมาฮอดผีได้เนาะโอ้ลีหลักลีเหลือโอ้ยซ้ำมาศพซ้ำมาปอกซ้ำมาปีเนาะอ่ะนะคะก็พุ่นน่ะเสียงวีบอวีบอโอ้ยอย่าเป็นอีหยังเด้อ ได้ยินเสียงนี่ใจหายวาบวาบแบมแบมได้ยินเสียงนี่แล้วก็โป้งโป้งนะคะ เสียงอยู่ไกลหนทางนะคะ นั่นล่ะพี่น้องเนาะก็ลางเทื่อก็เวลาเฮามาฮอดไกลปานนี้ ก็มีเวลาเป็นบางๆช่วงๆเนาะก็ที่แบบว่าต้องคิดถึงต้องคิดถึงเอ่ออดีตนำอดีตที่ว่าพาให้เฮามีความสุขตอนน้อยๆถ้าเจ้ามีความทุกข์อ่าถ้าเจ้ามีความทุกข์ตอนนี้กำลังทุกข์อยู่บ่ฮู้ว่าเรื่องอีหยัง <laughs> นะ บ่ฮู้ว่าเรื่องอีหยังถ้าเจ้ากำลังทุกข์อยู่ให้เจ้าคิดถึงตอนที่เจ้ามีความสุขตอนใดล่ะช่วงเวลาใดล่ะเจ้ามีความสุขนะก็ให้เจ้าไปคิดถึงเวลานั้นช่วงนั้นแล้วเจ้าก็สิ มีความสุขนะคะอดีตที่ย่ำแย่อดีตที่บ่ดีอดีตที่ว่าเฮ็ดให้เจ้าแบบว่าต้องต้องเสียอกเสียใจเอาอดีตนั้นมาพักผลักดันเจ้าของ ให้เจ้าของมา ฮอดหม่องนี้ เฮามาฮอดหม่องนี้แบบใดเฮามาฮอดหม่องนี้แบบแบบดีหรือบ่ดีเฮาก็ฮู้ว่าเฮาเฮ็ดอีหยังเนาะพี่น้องอันล่ะอ้าวต่อบัดนี้ก็ไปเบิ่งหนังเรื่องหมาเลี้ยงลูกคนนะคะโอ้ยอยากมีผู้บ่าวนำเขาเจ้าได้บัดนี้ <laughs> ตอนนั้นก็คันยัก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 แล้วขึ้นป สี่ปห้าเนาะเออป สี่ปห้าคนอุ้ยก็ขึ้นแล้วบัดนี้ก็คันยอกยอกแยกแยก อันเพิ่นก็ไปเบิ่งหนังแล้วเพิ่นก็นั่งนำเขาเจ้า <coughs> เพิ่นก็นั่งนำเขาเจ้าไปปูสาดนั่งนำกันเนาะเงินก็บ่มีดอกพี่น้องมีเงินอยู่จักบาทไปหลอกปอได้ห้าบาทแต่ว่าเป็นคนประหยัด หาเงินเองพ่อแม่บ่อยู่เนาะล่ะเออนะ <coughs> I love you <coughs> โอ้ยเนาะ เว้าไปจักดอกอีหยังดอกปิวมาใส่คอ <coughs> นะคะ บัดนี้ก็นั่งเบิ่งหนังนั่งเบิ่งหนังกันหมาเลี้ยงลูกคนกับหนังเรื่องอีหยังล่ะที่ว่า เก่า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 แห้ง เห็นเขามีผู้บ่าวเห็นเขาจีบผู้บ่าวกันเจ้าของก็อยากมีนำเขาก็จะแม่นอาภัพหักแท้แหละแท้แหละอาภัพหักพี่น้องบ่มีผู้ใดหัก แลนนำเขาเจ้าหลายแลนนำหักบอกอันนั้นก็แลนไล่กอดเขาเจ้านะคะเขาเจ้าก็ขี้เดียดเขาเจ้าก็สั่งนะคะ เป็นปะอีปากแปรเป็นมาแต่หน่อยแล้วเว้ามักเว้ามักจ้าเป็นนั่นมักเว้านั่นเว้านี่เว้าหัวบ่มีผู้ใดรับได้มีเสือมีไอยูนนะคะหมู่ที่ว่าสนิทที่อีหลี อายุ <coughs> สองคน สามสี่ห้าคนหมู่สนิทมีห้าคน <coughs> โอ้ยอันอีหยังเนาะอันอันข้าข้ออีหยังเนาะบินเข้าข้อข่อยอันบ่แม่นตีนโอ้บ่แม่น อันทุเรียน มีหมู่สนิทอยู่ห้าคนพี่น้องนอกนั้นเขาบ่คบ เขาคบบ่ได้เพราะว่าอันเฮ็ดให้เขาขายหน้าขายตาเด้ นะคะเฮ็ดให้เขาขายหน้าขายตาเนาะ หลายสิ่งหลายอย่างก็เข้าใจเพิ่งเข้าใจมันนี่แหละแต่ว่าคุมื้อนี้มีความสุขหลายที่ยังมีคนคบ <laughs> ประมาณนี้นะคะแล้วก็อ่ะ ไปโรงเรียนไปหยังคะไปโรงเรียนไปหยังเรียนเก่งบ่โอ้ยเรียนเก่งค่ะเรียนเก่งมากเป็นคนที่เรียนเก่งมากนะคะก็คือถ้าวิชาคณิตมานี่บ่เห็นอีจุกดอกนะคะจะมันไปทางไหนนะคะมันลบเรียนผุ่นไปหากินตามบักฮุงเฮือนหมู่ผุ่นแล้ว ได้แจวห่อแจวแล้วห่อพริกเกลือแล้วนะคะพุ่นอยู่ยอดบักม่วงพุ่นแล้วหรือบอกก็อยู่ทางปลายบักขามอ่อนพุ่นแล้วนะคะหูดใบบักขามอ่อนใส่หูดใส่หูดใส่ยองยองยอง <laughs> ยามมื้อแลงมาไปนอนวัดก็ไม่ใหญ่ ยามมื้อแลงมาเลยลูกขี่อยู่เบิดคืนอันขี้แตกขี้แตนนะพี่น้องกินยอดบักขามอ่อนกับอันอันยังก็กับน้ำโอ้ย เงิดหลายชีวิตตอนหน่อยๆนั่งมีความสุขถามว่าบ่ได้อยู่กับพ่อแม่นี่อาภัพบ่บ่อาภัพนะพี่น้องเพราะว่าคือว่าชีวิตคนเฮาเนาะมันต้องดิ้นมันต้องร่นนะตอนหน่อยๆพ่อแม่คือว่าเนาะเฮาบ่สามารถที่ซอยพ่อแม่ได้ เฮายังน้อยเฮาบ่สามารถซอยพ่อแม่ได้พ่อแม่เพิ่นก็เลยดิ้นรนต้องซอยลูกต้องหาเงินหาทองให้ลูกนี่คือ <coughs> ประเพณีไทยบ้านเฮาก็คือ ลูกนี่สิอยู่กับพ่อแม่จนเฒ่าตาย แต่ประเพณีเมืองนอกสิเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ประเพณีเมืองนอกก็สิบ สิบหกสิบเจ็ดก็เริ่มออกเฮือนออกซ่านเองไปหาอยู่กับหมู่กับพวกละหาซอยเหลือตัวเองแล้วจังซี่นะคะ บัดนี้โอ้ยก็ แล้ว ขึ้นปห้าก็เริ่มแบบว่า เริ่มแบบเห็นโมเห็นพวกเขาแต่งตอกแต่งตูเนาะล่ะก็เลยอยากแต่งอยากนั่นอยากนี่นำเขา โอ้ยก็จักแล้วเงินก็บ่มีหยังก็บ่มีแต่ว่าก็บ่ได้คิดบ่คิดว่าบ่คิดบ่เคยคิดว่า สิสิแข่งกับหมู่ตั้งแต่น้อยแล้วเป็นคนแบบนี้แต่ใดแล้วคือแบบว่าไผอยากมีก็ให้เขามีไปไอ้เสือมันมีเฮาก็ดีใจบ่เคยอิจฉาหมู่อิจฉาพวกตั้งแต่น้อยมา ไอ้ยูนนี่เป็นคนที่ขาดสารอาหารในกลุ่มเนี่ยเป็นไอ้ยูนเป็นคนที่จ่อยกว่าหมู่ขาดสารอาหารก็เลยได้นมฟรีนางเป็นคนที่ขาดพ่อขาดแม่แต่ว่านางอ้วนอ้วนเพราะนางกินข้าววัดนะคะอ้วนตอนน้อยๆก็จังแล้วก็หัวแดงๆนะบัดนี้ อ่าบัดนี้ก็อยาก มีความอิจฉากับหมู่กับพวกดอกบัดนี้ก็เลยแต่ว่าเป็นคนเฮียนเก่งนะคะเป็นคนเฮียนเก่งแต่ว่าคณิตบ่ปานใดแต่ว่าเรื่องอื่นเก่งเบิดนะคะ พอดีหมู่มันมึมมันก็ขี้คร้านเฮ็ดการบ้านเนาะมันก็บอกว่าเออมึงมึง อันเฮ็ดการบ้านให้แน่เอาโว้ยหัวใสค่ะมึงก็โอ้กูเฮ็ดให้มึงเตี้ยแล้วแต่ว่ามึงก็เอาอันเอานมที่มาแลกกับกูว่าซั่นมันก็เอานมมาให้เบิดมันบอกว่าบ่แซ่บนมนี่บ่ลบนมมันจืดว่าซั่นข่อยก็เลยหาของกินกับหมู่ตั้งแต่มื้อนั้นเป็นต้นมาข่อยก็เลยติดนิสัยเบ้ยบ่แม่นนะคะมันเป็นมาแต่ใดแล้วนะคะ ว่าแต่นี่ก็เลยแล้วก็เรื่องเอาของถิ่มเอาอาหารถิ่มนี่ก็เป็นคนที่แบบว่าบ่เอาถิ่มมาแต่ใดพออยู่วัดเนาะอยู่วัดเพิ่นบ่ค่อยสิเอาถิ่มนะคะอยู่วัดนี่คือเอาให้หมาถ้าว่ากินบ่เบิดถ้าสองมื้อสามมื้อแล้วคือเอาให้หมา <coughs> นางบ่มีหมานางก็ต้องกินเองนะคะ อย่างกระดูกจังซี่เอากระดูกไปให้หมานางบ่มีหมานางก็ทอดกินเนาะนางก็ทอดกระดูกโจนกระดูกมันกรอบก็จะค่อยเอามากินนะสิพี่น้องชีวิต <coughs> ชีวิตคนเฮามันพามันฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างมาประสบการณ์หลายต่อหลายคนแตกต่างกัน นะคะประสบการณ์เจ้าอย่างหนึ่งประสบการณ์ข่อยอย่างหนึ่งแต่ว่าประสบการณ์ข่อยนี่คือเป็นคนที่แบบว่า คิดดีเสมอคิดดีมาแต่ใดแต่ไรคิดบวกคิดดีแล้วก็มีความคิดเป็นของเจ้าของนางเฮ็ดบ่ว่าเฮ็ดอีหยังอยู่เฮ็ดแล้วก็ไต่ตองได้บัดนี้สิ่งที่เฮาเฮ็ดอยู่เนี่ยมันมันดีสำหรับเฮาหรือยังมันดีขึ้นหรือยังถ้ายังบ่ดีก็ปรับปรุงคือว่าคิดให้เจ้าของตลอดเวลาทุกตลอดเวลาบ่ว่าแต่ตั้งแต่ใดแต่ไรแล้วพี่น้อง นี่แหละเนาะเขาถึงบอกว่า เขาถึงบอกว่าบ่ว่าอยู่ไสคนมันสิดีมันก็ดีเพิ่นน่ะขอย่องเจ้าของนี่เด้อเจ้าคือกันพวกเจ้าคือกันถ้าว่าคนมันสิดีมันก็ดีบ่บ่อัน <coughs> บางคนก็แบบว่าเกิดมาในตระกูลที่แบบหรูหรารวยบางคนก็แบบว่าใส่ใจการเรียนบางคนก็บ่ใส่ใจการเรียนแต่ว่าได้ยินหลายๆมาหลายๆอย่างเนาะเห็นข่าวหลายๆอย่างก็ ลูกคนรวยทำโตเซเพลูกคนรวยอันอ่าอิหยังก็เบ่งอำนาจนะคะน้าอ้างอยากบอกหมองนี้เนาะก็คือเป็นกลางแบบว่ามันกับบ่ทุกคนนะคะมันกับบ่ทุกคนคือแบบว่าถ้าไปเห็นคนที่เขาบ่ดีเฮาก็บ่ต้องเมาเบิดมันบ่ได้เป็นทุกคนนะคะบ่ได้เป็นทุกคนเฮาต้องสัมผัสเองต้องต้องทักทายเองต้องอ่าเข้าไปอ่าอิหยังก็คุกคีเองคุกคีนะคะเฮาจะค่อยสิฮู้ว่าเขาเป็นแบบใดการมองคนผ่านๆมันบ่ฮู้ดอกค่ะว่าคนนั้นคิดจังไดคนนี้คิดจังไดนะพี่น้อง มันต้องใส่เวลาแล้วก็ต้องคุกคีแล้วก็ต้องเล่นขี่น้ำกันนะคะมันจะค่อยสิฮู้ว่าคนนี้ <laughs> คนนี้เป็นยังไงคนนั้นเป็นยังไงเนาะพี่น้องอ่ะก็ว่ามีหยังหลายนะคะก็คือโอ้ยนั่งอยู่ซื่อๆนั่งอยู่เดียวพอดีไปฮดพักฮดหยาแล้วนะคะก็เลยเอ้ยคุยกับพี่กับน้องก็น่าเห็นบอกค่ะบอกแล้วว่าโลกโซเชียลเฮาแม่บ้านยุค สี่จี บ่มีวันเหงานะคะเหตุเวียกเหตุการณ์เหตุงานแล้วก็เขามาคุยกับพี่กับน้องทันตัวนะคะเนี่ยยับเขาแบบนี้อ่ะโอ้โอ้โอ้อีหยัง อันขวนขวนฟ้าหน้าดำข่อยกะสิฟันฟืนอีกก็เพื่อหน้าหนาวข่อยก็ฟันฟืนเองเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย บ่ยากเลยกับข่อยเนี่ยอย่าสุมายากบ่มีหยังยาก นะคะยับเขายับเขา สวัสดีค่ะจำยายเจยได้อยู่บ่ยายเจยสิมาเราได้ จ้ะคะโอ้ยเนาะเบามากอ่ะเออ พุ่นน่ะส่งผมกะเทไปเผาทานมาแบบผมคือเป็นยังไงบ่แม่นนะอ่านางสิตอบนะคะสวัสดีค่ะพี่จีนะคะสวัสดีค่ะ เบอุ้ยเบิ่งอยู่เพิ่นว่าพี่จีนะคะแล้วก็พี่จีสิริจันทร์สวัสดีค่ะพี่สิริจันทร์เพิ่นว่าสวัสดีจ้าเมียกำนันวันนี้มาแบบสไตล์สบายสบายเด้อสบายดีบ่จ้าเพิ่นว่าโอ้ยสบายดีค่ะสบายสบายบ่มีอีหยังยากค่ะคือเฮ็ดเรียบร้อยเบิดแล้วแล้วก็สบายสบายเพื่อถึงเวลาเฮานี่คือเวลาส่วนตัวนะคะอ่ะเฮากลับมาบอกส่วนตัวกันเนาะอ่ะ ต่อนะคะ แล้วก็อันเพิ่นถามว่าอ้ายกำนันกินข้าวละบ่กินแล้วค่ะคุณมินว่าสวัสดีค่ะคุณแคทเพิ่นว่าสวัสดีค่ะพี่สมศรีสวัสดีค่ะ พี่จิบอกว่าดีแล้วคนรอยอ่าดีแล้วคนร้อยเนาะจังสิเนาะฮะ ดีแล้วคน ดีแล้วดีแล้วคนร้อย คนรอย คนรอยนอจังสีนออาจารย์โอ้ขอบอกเข้าใจไหมแม่ขอบอกเข้าใจคุณพี่นะคะ คุณอันเดนางสิไปอ่านแล้วก็ทบทวนใหม่นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแกเล็บก่อนแล้วคุณสุนิสาสวัสดีค่ะคุณท่านตะวันสวัสดีค่ะเพิ่นว่าจังใดอ่ะเดี๋ยวสิอ่านของท่านตะวันก่อนคุณท่านตะวันเพิ่นว่าสวัสดีค่ะคุณมาดามติดตามมาได้สักพักแล้วค่ะมากหลายเพิ่นว่าสอนคำเว้าคำจามาดามเพิ่นว่าอ่าคิดดีมากเลยค่ะบอบอเลยค่ะว่ามักคักคักคักบอกเลยเพิ่นสิว่าเนาะบอกเลยว่ามักคักคักเพิ่นว่านะคะนะคะอันนั่งกับแบบว่าเนาะก็คือแบบว่า การเป็นตัวของตัวเองเนี่ยบ่ว่าสิอยู่หน้ากล้องนะคะบ่ว่าสิอยู่หลังกล้องเฮาเป็นแบบนี้เฮาเป็นนายของตัวเองและเฮารู้สึกว่าเฮา เขาบอกว่าเป็นนายของตัวเองนี่ก็คือเฮาพอใจในสิ่งที่เฮามีเฮาพอใจในสิ่งที่เฮาเป็นเฮาพอใจในปากสามารถแจของเฮาเฮาพอใจในการดูการชมคือแบบว่าเว้าง่ายๆว่าการดูของเฮาการเว้าของเฮาการอันนี้ของเฮาบ่เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อนก็เฮาก็มีความสุขแล้วเนาะค่ะเนาะถ้าคนคนนั้นเขาสิเดือดร้อนกับการกระทำของเฮาก็ซอยบ่ได้นะคะนั่นคือสิทธิ์ของเขานั่นคืออ่าความพอใจของเขานะคะเฮาฮู้แค่ว่าเฮาบ่มีเจตนารมณ์ไปอ่าคิดบ่ดีบ่ร้ายกับผู้ใดแค่นั้นเองเนาะพี่น้องอานะคะขอบคุณหลายๆนะคะที่ติดตามขอบคุณค่ะพี่อ้อยสวัสดีค่ะพี่หญิงสวัสดีค่ะพี่อ้อยว่าจังไดบาท บาทใดอีกละมื้อนี้ <laughs> แต่อยากหัวบ่พี่อ้อยอย่าหัวลายกันนั่นก็เหี่ยวหยอดได้พี่น้องเพราะว่าสายหยุ่มมันบ่ดีเนาะลูกสี่คนแล้วนะพี่น้องเบ่งออกเอง <laughs> หัวไปก็เหี่ยวหยอดยะหัวไปก็เหี่ยวหยอดยะนะคะโอ้ยเนาะบ่อยากพากยากเยยบ่อยากพากเหี่ยวหยอดนะคะ สายหยุ่มบ่ดีนะคะพี่จิเพิ่นว่าค้างค้างเพิ่นว่า อันสงสัยคืนมันบางหันในคืนมันสวักนะคะคืนมันบ่ดีเนาะอ่านะคะ แล้วก็คุณพี่คุณพี่บางออนรัตอ่าบางเพิ่นสวัสดีค่ะพี่นุชนะคะแล้วก็พี่อ้อยว่าคิดฮอดตอนเป็นเด็กหน่อยเนาะเพิ่นว่าแม่นค่ะคิดฮอดตอนเป็นเด็กหน่อยนะคะตอนเป็นเด็กหน่อยนี่ชีวิตตอนเป็นเด็กหน่อยคือชีวิตตอนเป็นเด็กเนี่ยคือบ่มีความรับผิดชอบหลายคือตอนเป็นพ่อเป็นแม่คนนะคะคือแบบว่าตื่นเช้ามากก็ต้องไปโรงเรียนแต่ว่าสมัครขี้ขลาดไปโรงเรียนแท้ล่ะขนาดแค่ไปโรงเรียนแค่นี้ก็ยังบ่มีความรับผิดชอบแหละขี้คร้านขี้คร้านแม่ก็ต้องเอาไม้ตอนอยู่ประมาณอยู่ปสามเนาะอ่ะแม่บ่ทันไปกรุงเทพเอาไม้นะคะเอาไม้มาตำลูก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 เอาไม้มาตำอยู่ใต้เถียงนี่ลูกลูกอีจุกลูกลูกผมมาได้แบบตอนนี้อ่าลูกนะคะ โอ้ยลูกมากก็สามเสียนล้างหน้าแปรงฟันแล้วพอโอ้ยสามสี่หอดโรงเรียนนะคะบ่อยากผากเนาะเออคือตอนสมัยเด็กหน่อยบัดนี้ก็เริ่มคือแบบว่าแต่ละแต่ละอายุแต่ละยุคแต่ละภาคนี่แตกต่างกันเนาะก็คือตอนหน่อยๆมีความบ่บ่มีความรับผิดชอบหลายแต่ขี้ขลาดพ่อใหญ่มาเป็นบ่าวเป็นสาวอยากเหตุการณ์เหตุงานเองอยากมีเงินเป็นของเจ้าของก็ยังขี้ขลาดนะคะพ่อมีบุกมีผัวมากอะเอออยากได้นั่นอยากนี่ก็ยังพากันขี้ขลาดคำว่าขี้ขลาดมันติดโตมาตั้งแต่เฮาเกิดนะคะขานขานอาบน้ำเอ้ยขานนั่นขานนี่จักจักผู้ใดสอนให้เพิ่นขานเนาะ <laughs> เห็นบอกคะว่าสันดานคนสันดานอิจฉาสันดานริษยาสันดานอ่ะขี้ขานสันดานเว้าพื้นคนจักผู้ใดสอนมันขึ้นมาเองนะคะมันเกิดขึ้นมาเองนี่แหละค่ะคือมนุษย์นะคะ อิหยังเร็วๆอิหยังบ่ดีนะอิหยังที่แบบว่า บอกยังไงเลยอิหยังที่แบบลบๆน่ะบ่มีผู้ใดสอนบ่ต้องสอนอยากจำอิหยังผ่านหูแค่ลมผ่านปั๊บปุ๊บตีเขาปั๊บอืม ผากขัวมาเลยนะคะหากินอิหยังประมาณนี้คือคำเว้าที่แบบบ่ดีบ่ดีออกมาเร็วปั๊บขอบคุณค่ะนี่ยาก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  ขอบคุณค่ะเฮ้ยสามสิบเว้าได้พี่น้อง อันใดดีๆอันใดแบบว่าอยากให้เจ้าของเจริญรุ่งเรืองนั้นยาก <laughs> นะคะยากเนาะโอ้ยแต่อยากบอกว่าคู่มือนี่นะคะที่มาดามมาหอดคู่มือนี่เพราะว่าเปลี่ยนการกระทำตัวเองเปลี่ยนคำเว้าเจ้าของเปลี่ยนความคิดเจ้าของหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องเปลี่ยนนะคะ ถ้าเราอยากเป็นคนใหม่เราก็ต้องเปลี่ยนเจ้าของด้วยการเริ่มต้นเปลี่ยนสันดานเปลี่ยนสันดานได้บ่ได้แต่ว่าต้องฝึกฝนนะคะ ฝึกฝนไปเรื่อยๆเราทำเพื่อใครทำเพื่อตัวเราเองนี่แหละบ่ได้ทำเพื่อผู้ใดนะคะเฮ็ดความดีทำความดีเว้าความดีอิหยังกระซังดีๆเนี่ย